สวัสดีครับ เราอยู่กับเกม เออตกมาแล้วกระดูกหักครับ เรามาเจอกับภาคภูมิโคตรธรรมครับ วันนี้เราจะมาเล่นแมปนี้กันนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ยอดวิวเท่าไหร่มาครับ โอเคกระโดด แต่ไม่รู้ผมจะทำยังไง แล้วมันเป็นแบบนี้ได้ไง อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง นะครับ ได้ตังมา สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครับ จังหวะนี้ ก็เกิดใหม่มา เราจะเอาใหม่ครับ มาครับ ช่วงแรกๆผมก็เล่นแบบไม่จริงจังเลยมาก ได้เงินมา สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ครับ เลขสวยนะครับเนี่ย แล้วผมกำลังหาที่อัปเกรด เอออุปอันนั้นอื่นๆนะมากครับ ตอนนี้เราเจอแล้วครับ ผมจะอัปเกรด ความบาดเจ็บนะครับ แล้วอัพ ตอนนี้เราจะกระโดดใหม่ครับ เป็น โอ้ เราผมบินได้แล้วตอนนี้ บินได้แล้วผมเป็นซุปเปอร์แมนแล้วนะ เฮ้ย อย่างโหดนะ อย่างโหด โอเค แค่นี้แหละ <coughs> ได้มา เก้าพัน นะครับ เฮ้ย ถึงว่าผมได้ตังค์เยอะอยู่นะ ครับ ผมเป็นซุปเปอร์แมนครั้งนึง ผมว่าตรงหินตรงนั้นมันน่าจะแบบ เออ น่าจะทำเงินดี โอ้โห ทำเงินดี โอ้โห กระดูกหัก ไม่ดิ เส้นเอ็นยี่สิบสอง อันก็มา อุ้ย สองหมื่น สองหมื่นหก โคตรเยอะ เชี่ย เยอะจริง มา โอ้ มากระโดดมา สูตร สูตรเก่า สูตรเก่า มาครับ มา โอ้ โอ้ เอา ไม่เป็นไรนะครับ เราก็มีโอกาสพลาดใหม่ได้ครับ ถึงตรงนี้แล้ว เราก็จะ กระโดดใหม่อีกรอบหนึ่ง มาครับ อือหือ โอ้โห สูตรเดิม สูตรเดิม ซุปเปอร์แมน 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 หืม ได้สองหมื่นอีกแล้วครับ จังหวะนี้เราต้องรวยแล้วแหละ เราต้องไปอัปเกรดนะครับ หยุดระดับนะ แล้วอัปเกรดไปนะครับ แล้วเราจะอัปเกรดเลยดีกว่า อ๋อ สไลด์ สไลด์ อัปเกรดสู้มั่วแล้ว ฮะ สู้มั่ว ไม่เป็นไรครับ เรา จังหวะนี้อัพระดับห้าแล้วครับ วานความบาดเจ็บ มาครับ เราจะกระโดดไหม โอ้ โอ้ โอ้ย อืม อืม อัปเกรดมาแล้วรู้สึกใช้ได้เลยครับ อือ ได้มาหมื่นห้าใช้ได้อยู่นะครับเนี่ย ซื้อดาบใหม่เลย นี่ ระดับสูงขึ้นแล้วด่านอะไรนะ แต่ที่รู้ๆเราต้อง มันเป็น เกมกระดูกหักเนาะ ต้องเล่นให้สุด อืมโอ้ โอ้ โอ้ยดิ่งแรงมาก อืม โอ้โหเฮ้ย จังวันนี้โอ้โห ดูกันเราจะได้เท่าไหร่ โอ้ได้เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย ได้มาหมื่นหกเต็ม เราจะกดออกไหมไม่ดีกว่า เกมนี้มันน่าเบื่อมากเลยที่จริงนะครับ แต่ผมก็อยากเล่นอยู่มา จะออกไหมเนี่ย นะครับเรากระโดดโชว์ไปหนึ่งทีค่อยเจอกันข้างหน้านะครับเราไป